สวัสดีครับ SaranromCoinFc นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำเหรียญนะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวเหรียญให้ดูนะครับ ชุดนี้ซื้อมาในราคา สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ นี่นะครับ สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลองรับชมเป็นแนวทางในการเก็บสะสมหรือว่า จะเก็บเพื่อที่จะมาขายก็ได้นะครับ เดี๋ยวรับชมเป็นแนวทางนะครับ ชุดนี้ผมผมรีวิวในไลฟ์สดทางช่อง YouTube ไปแล้วนะครับ ก็มีการแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ก็ในไลฟ์สดก็คือจะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ ก็ใครชอบดูแบบนั้นก็รอติดตามไลฟ์สดก็ได้นะครับ แต่ว่าคลิปปกตินะครับ มาแกะกล่องในคลิปจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ ก็มาสรุปให้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ นี่ราคารับซื้อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้จากอุบลราชธานีนะครับ เป็นน้องๆทีมงานส่งมาให้นะครับ เหรียญสิบปีสี่หนึ่ง สองเหรียญ สิบปีสามสี่ สิบปีสี่สอง สี่สาม สี่สี่ สองบาทปีห้าศูนย์นะครับ ห้าบาทปีสามศูนย์ ห้าบาทปีสามหนึ่ง เหรียญห้าบาทปีสี่หก หนึ่งบาทปีสองเก้า สิบคุด สิบเอเปกนะครับ ยอดเงิน สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท มาดูกันเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องเสียเวลา เหรียญสองบาทนะครับ ปีห้าศูนย์ได้มาร้อยกว่าเหรียญนะครับ ได้มาเกือบสองร้อยเหรียญ ก็ถุงนี้ก็หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ สองบาทสีเงินนะครับ แบบปกติดูแค่ปีพศ รับซื้อแค่ปีห้าศูนย์เท่านั้นนะครับ สีเงินที่เราพบเจอบ่อยๆจะมีปีสี่แปด สี่เก้า แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ ปีสี่แปด สี่เก้า ผมยังไม่รับนะครับ ผมรับซื้อปีห้าศูนย์เหรียญละไม่เกินห้าบาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญละไม่เกินห้าบาท ใครมีเยอะๆก็ จะส่งมาขายก็สอบถามได้นะครับ มีเหรียญสองเหรียญอาจจะไม่คุ้มนะครับ อันนี้รีวิวไปกันเร็วๆเลยนะครับ สองบาทปีห้าศูนย์ซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินห้าบาทนะครับ อ่าดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ พบเจอกันบ่อยนะครับ นี้ได้มาสิบสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญอ่าห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์นี่นะครับ ปีสามศูนย์ผมซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละเจ็ดบาทนะครับ ราคาไม่สูง ปีสามศูนย์จำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็พบเจอกันบ่อยๆนะครับ นี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาขอซื้อหลักแสนหลักล้านเนี่ย เช็คดูให้ดีนะครับ ก็คุยได้นะครับ แต่ถ้าเขาเขาบอกว่า ถ้าจะขายต้องทำใบรับประกันนั้นคือมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ เหรียญปี เรือหงส์ปีสามศูนย์เนี่ย ราคาเต็มที่ในกลุ่มซื้อขายไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสิบห้าบาทนะครับ ก็อันเนี้ยคือผมขายออกอยู่ซื้อเจ็ดขายสิบนะครับ ก็จะขายเร็วหน่อยตัวนี้นะครับ แต่คือคือจะขายแบบ ราคาถูกกว่าในกลุ่มซื้อขายหน่อยนะครับ ก็คือจะจะเน้นขายเร็วนะครับ ผมก็เลยรับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละเจ็ดบาทนะครับ อีกปีพศหนึ่งนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ปีสามศูนย์อันนี้ปีสามหนึ่งปีสามหนึ่งผมได้มาสองเหรียญในคลิปนี้นะครับ ก็เป็น ผลิตน้อยกว่าปีสามสิบนะครับแบบนี้ก็ซื้ออยู่เหรียญละ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับราคาตามสภาพ นี่นะครับอ่ะเหรียญห้าบาทให้จบเลยนะครับได้ปีสี่หกมาสองเหรียญด้วยนะครับสภาพผ่านการใช้งานผมรับซื้อตอนนี้สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็น ยู เอ็น ซี ก็ซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับสภาพผ่านการใช้งานซื้อ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ยู เอ็น ซี ซื้อ หนึ่งพัน นะครับ เหรียญวาระนะครับถามกันมาเยอะนะครับเหรียญวาระปกติทั่วไปนะครับ เป็น วาระผลิตเยอะนะครับก็จะซื้ออยู่ไม่เกินสิบสองบาทนะครับอันนั้นก็คือเป็นเหรียญวาระปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็นออมสินนะครับออมสินผมซื้อสามสิบนะครับถ้าเกิดเป็นครุฑนะครับตอนนี้ซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละร้อยนะครับก็คือราคาจะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับราคาตามสภาพนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทครุฑนะครับอันนี้ได้มา ออมสินสองแล้วครุฑหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นราคาที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับราคาช่องอื่นอาจจะสูงกว่านี้เพื่อนๆก็ลองลองเช็คดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ได้ปี สี่สามนะครับ สี่สามได้มารู้สึกว่าสิบเก้าเหรียญนะครับปีสี่สามซื้ออยู่ไม่เกินสิบห้าบาทนะครับสิบสามถึงสิบห้าบาทปีสี่สามนะครับราคาต่อเหรียญนะครับฟังราคาแล้วอย่าตกใจนะครับเหรียญเหรียญอ่าอันเนี้ยราคาไอ อ่าหาได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับราคาก็เลยไม่สูง นี่นะครับอันนี้ปีสี่สี่นะครับก็ซื้ออยู่ สิบสามถึงสิบห้า บาทเช่นเดียวกับปีสี่สามนะครับ นี้เหรียญต่อไปนะครับ ก็จะหายากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่สองรู้สึกว่าได้มาสิบ สิบกว่าเหรียญนะครับสิบเก้าเหรียญนะครับปีสี่สอง เนี่ยนะครับอันนี้สิบ แล้วก็อันนี้อีกเก้าอ๋อนี่ปีสามสี่ขออภัยครับ เดี๋ยวดูโพยก่อนนะครับ ปีสี่สองได้มาสิบเก้านะครับ อ่าเนี่ยไปจัดผิดนะครับปีสี่สอง อ่านี่ปีสี่สองนะครับได้มาสิบเก้าเหรียญ ก็ซื้อเข้าอยู่เหรียญละยี่สิบนะครับตอนนี้ปีสี่สองนะครับ ก็พบเจอยังพบเจอกันอยู่นะครับ ไม่ขายไม่เป็นไรนะครับไม่ขายเจอแล้วก็เก็บไว้นะครับเก็บสะสมก็ได้นะครับเผื่อว่าปีหน้าราคาจะดีกว่านี้นะครับอันนี้ปีสี่สอง แล้วก็ปีสามสี่ อ่าปีสามสี่ก็ได้มาไม่กี่เหรียญนะครับ ปีสามสี่ได้มาสิบเหรียญนะครับในคลิปนี้นะครับอันนี้รีวิว เหรียญชุดนี้ที่ผมซื้อมา สามพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ นี่นะครับก็ดูดูปีพศจำปีพศก็ได้นะครับปีพศที่ผมรับซื้อเนี่ยก็คือจะจะเป็นปีพศที่ซื้อขายได้เลยนะครับไม่ต้องรออีก สองสาม ปีหรือว่าไม่ต้องรอห้าปีสิบปีนะครับขายได้เลยวันนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งปีพศนะครับปีสี่หนึ่งนะครับรับซื้อตอนนี้เหรียญละไม่เกินแปดสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ มีสองบาทอ่าขออภัยครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับได้มาสองเหรียญนะครับอันนี้เหรียญ อ่าหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับเหรียญหนึ่งบาทผมรับซื้อแค่ปีสองเก้าเท่านั้นนะครับ ปีสองเก้าก็จะซื้อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทก็จะเป็นอ่าอีกบล็อกหนึ่งนะครับบล็อกนี้เป็นช่อฟ้าสั้นนะครับ นี่นะครับก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวก็จะเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยนะครับ ชุดนี้เหรียญที่มีราคาก็จะเป็นเหรียญ อ่าเนี่ยแบบเนี้ยถ้าเจอก็จะคุ้มหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญที่ ราคาเกินหน้าเหรียญค่อนข้างจะ โอเคนะครับเหมือนเหรียญห้าบาทนะครับก็ก็ซื้อสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ซื้อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญสิบบาทครุฑนะครับหน้าเหรียญสิบบาทหยอดตู้ได้สิบบาทขายได้ถึงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็ปีสี่หนึ่งนะครับก็รับซื้อตอนนี้ไม่เกินแปดสิบนะครับอันนี้ก็คือมาสรุปราคามาสรุป สรุปรายการเหรียญที่ได้มาในคลิปนี้นะครับช่องผมเป็นช่องที่ซื้อมาขายไปนะครับเน้นเน้นซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยแบบนี้นะครับท่านที่ติดตามกันมานานจะเห็นได้ว่าผมจะมีเหรียญแบบนี้เข้ามาบ่อยๆนะครับเข้ามาบ่อยๆแล้วก็ขายออกทุกวันนะครับมีลูกค้ามี เอฟ ซี นักสะสมสั่งจองกันเข้ามานะครับในขณะที่บันทึกคลิปเนี่ยก็มีก็มีก็มีสั่งจองกันเข้ามาตลอดนะครับเนี่ยในใน ไลน์ ไอ ดี อีกอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็ก็ก็พยายามทยอยหาเหรียญแล้วก็แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ทักเข้ามานะครับก็เหรียญในกลุ่มนี้ซื้อขายได้จริงนะครับใครไม่รู้ลองเข้ามาศึกษานะครับใครที่รู้แล้วก็ค้นหาเลยนะครับค้นหาเก็บสะสมก็ได้ขายก็ได้นะครับเจอแบบนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับไม่ขายผมไม่เป็นไรนะครับขายที่ไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่าได้ราคาสูงสุดนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ